นฬปานชาดก ชาดกว่าด้วย ผู้มีความละเอียดรอบคอบ ครั้งหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปถึงหมู่บ้านนฬปานะแคว้นโกศล พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรจำนวนหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายได้ลงไปอาบน้ำในสระน้ำ เห็นต้นอ้อขึ้นอยู่มากมาย จึงให้สามเณรไปตัดมาทำกล่องเข็ม เมื่อสามเณรตัดต้นอ้อขึ้นมาดู ก็รู้สึกแปลกใจ เพราะ ต้นอ้อไม่มีปล้องเลย เป็นรูกลางตลอด จึงพากันไปแจ้งพระภิกษุ พระภิกษุทั้งหลายจึงนำต้นอ้อไปเพื่อกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธองค์ทอดพระเนตรแล้ว ทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ แล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ต้นอ้อที่เธอเห็นเป็นรูกลวงตลอดนี้ เกิดขึ้นเพราะแรงอธิษฐานของเราแต่ชาติปางก่อน แล้วพระพุทธองค์ทรงเล่าเนื้อความในอดีตดังนี้ ในอดีตกาลนานมาแล้ว มีพญาวานรตัวหนึ่งคุมบริวารประมาณ 84,000 ตัว เข้าไปหากินในป่าทึบ แต่ก่อนที่จะเข้าไปในป่านี้ พญาวานรสั่งบริวารทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลาย ในป่านี้เรายังไม่เคยไป ฉะนั้นอย่าประมาท อย่าชะล่าใจ จงระมัดระวังตัวตลอดเวลา ถ้าเห็นผลไม้แปลกๆ อย่าเพิ่งกิน น้ำสระไหนยังไม่เคยดื่ม อย่าเพิ่งดื่ม เพราะเราอาจจะเผลอกินผลไม้มีพิษ หรือดื่มน้ำในสระที่ มีผู้ดูแลอยู่ก็ได้ บริวารวานรรับคำ แล้วพากันออกเดินทาง จนกระทั่งเข้าไปในป่าลึกและกันดาร ไม่มีน้ำดื่มเลย อีกทั้งผลไม้ก็หายาก วานรทั้งหลายมีความอดอยากหิวโหยมาก พญาวานรจึงให้บริวารแยกย้ายกันหาน้ำอยู่หลายวัน จนกระทั่งไปพบสระใหญ่แห่งหนึ่ง มีน้ำใสเต็มปรี่ จึงพากันกระโดดโลดเต้นส่งเสียงร้องด้วยความดีใจ ที่ไม่ต้องอดน้ำตาย แต่วานรทั้งหลายก็ยังไม่ลงไปดื่มน้ำ เพราะนึกถึงคำเตือนของพญาวานร เมื่อพญาวานรมาถึง จึงแสร้งถามเพื่อลองใจบริวารว่า เพราะเหตุไรพวกท่านจึงยังไม่ดื่มน้ำอีก เหล่าบริวารตอบว่า พวกเรารอคอยท่านมา พญาวานรจึงกล่าวชมเชยบริวารทั้งหลายที่เชื่อฟัง แล้วเดินไปรอบๆสระ สังเกตเห็นรอยเท้าของสัตว์ต่างๆ แต่แปลกที่มีแต่รอยเดินลง ไม่มีรอยเดินขึ้นมาเลย จึงกล่าวกับบริวารว่า สระนี้มีอมนุษย์เฝ้าอยู่ มันจะจับผู้ที่ลงไปดื่มน้ำกินเป็นอาหาร ฝ่ายผีเสื้อน้ำเห็นว่า พญาวานรรู้ความจริงก็โกรธ รีบโผล่ขึ้นจากน้ำแล้วพูดว่า เจ้าลิงเอ๋ย ข้าอยากจะรู้ว่าพวกเจ้าจะยอมอดน้ำไปได้สักนานเท่าไหร่ พญาวานรจึงถามว่า เจ้าเป็นผีเสื้อน้ำใช่ไหม ผีเสื้อน้ำตอบว่า ใช่ ข้านี่แหละผีเสื้อน้ำ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ที่ไหน ถ้าลงมาดื่มน้ำในสระนี้ละก็ ข้าเป็นจับกินหมด แม้แต่นกบินโฉบลงมา ข้าก็จับกินได้สบายมาก พวกเจ้าก็เหมือนกัน จะช้าอยู่ทำไมล่ะ มาให้ข้าจับกินเสียให้หมด พญาวานรจึงตอบว่า เจ้าไม่มีทางจับเราได้หรอก เพราะเราจะไม่ลงไปในน้ำให้ท่านจับ ผีเสื้อน้ำจึงตอบว่า ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เพราะอย่างไรแล้วพวกเจ้าก็จะต้องลงมาดื่มน้ำอยู่ดี หรือเจ้าคิดว่าเจ้าจะเร็วกว่าเราหรือ พญาวานรจึงตอบกับผีเสื้อน้ำว่า ผีเสื้อน้ำเอ๋ย เราได้เห็นรอยเท้าเดินลง แต่ไม่เห็นรอยเดินขึ้นเลย ดังนั้นเราจะดูดน้ำขึ้นมาด้วยลำอ้อ ท่านก็จะฆ่าเราไม่ได้ ว่าแล้วพญาวานรจึงดึงต้นอ้อจากสระขึ้นมาต้นหนึ่ง แล้วอธิษฐานจิตขออำนาจบุญบารมีที่สั่งสมมานับชาติไม่ถ้วน ดลบันดาลให้ลำอ้อทะลุเป็นโพรงตลอด แล้วเป่าลงไปที่ปลายอ้อข้างหนึ่ง ลำอ้อนั้นก็ทะลุเป็นโพรงตลอดลำทันที จากนั้นจึงอธิษฐานให้ลำอ้อรอบๆสระนั้นทะลุเป็นโพรงตลอดทุกๆด้าน พญาวานรและบริวารทั้ง 80,000 ตัว จึงใช้ลำอ้อดูดน้ำในสระนั้นได้อย่างง่ายดาย โดยที่ผีเสื้อน้ำได้แต่ยืนมองด้วยความอาลัย พระศาสดาครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้ว จึงสรุปว่า ผีเสื้อน้ำได้มาเป็นพระเทวทัต วานรบริวารคือพุทธบริษัททั้งหลาย ส่วนพญาวานรคือพระองค์เองดังนี้ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ